บทวิเคราะห์ สองพันยี่สิบเอ็ด Suzuki Swift จะไปไหวไหมกับการแข่งขัน Eco Car ไทยที่รุนแรงมาก ในที่สุด Suzuki Thailand ก็ได้เปิดตัว สองพันยี่สิบเอ็ด Suzuki Swift Minorchange เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีความเปลี่ยนแปลงไม่เยอะนักตามประสารถยนต์ Suzuki ที่มักมีดีไซน์ออกมาสวยงามลงตัวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ความท้าทายของ Suzuki Thailand ในวันนี้ก็คือ ความเปลี่ยนแปลงของตลาดรถยนต์นั่งขนาดเล็กที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะมันเป็นความเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีที่ดีขึ้น ภายใต้ราคาจำหน่ายที่เท่าเดิม และนี่คือการวิเคราะห์ของรถคันนี้ในมุมมองส่วนตัว เมื่อเปรียบเทียบทั้งตลาด หากไม่ถูกใจใครต้องขออภัยล่วงหน้ามาณที่นี้ เมื่อดูเกรดย่อยของ สองพันยี่สิบเอ็ด Suzuki Swift Minorchange จะเหลือแค่เพียง สอง เกรดย่อยเท่านั้น คือ จี แอล ซี วี ที ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท และตัวท็อป จี แอล เอ็กซ์ ซี วี ที หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มาในครั้งนี้กลับตัดรุ่นย่อยออกไปเยอะมาก จากเดิมที่มีราคารุ่นล่างสุด ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทให้เลือก ก็ถูกตัดไปจนเกลี้ยง และการมาของ Suzuki Swift ในครั้งนี้ หลายคนคาดหวังว่า ไหนๆ Suzuki ต้องเปิดตัวรถรุ่นปรับโฉมใหม่แล้ว พวกเขาก็น่าจะต้องใส่ออปชั่นเด็ดอะไรบ้าง เพื่อต่อสู้กับคู่แข่งให้ได้มากที่สุด ถ้าเราเจาะสเปครุ่นท็อปสุด จี แอล เอ็กซ์ ซี วี ที ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จะพบว่าตัดระบบ Navigator ที่ฝังในคอนโซลรถออกไป เนื่องจากมีการอัปเกรดหน้าจอสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์แผนที่นำทาง และเพิ่มกล้องถอยหลัง นอกนั้นก็มีการอัปเกรดดีไซน์ภายนอกภายใน และเปลี่ยนลายล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้วนิดหน่อย ส่วนเครื่องยนต์ยังยืนยันว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร Dual Jet เช่นเคย เท่าที่อ่านจากความเห็นบนโลกอินเทอร์เน็ต หลายคนมองว่าควรจะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบได้แล้ว ซึ่งในเมืองนอกเมืองนานั้นจะเป็นเครื่องยนต์ ดี ไอ Turbo ฉีดเชื้อเพลิงตรงเหมือนกับ City Turbo ซึ่งเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องต้นทุนสูงกว่า หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบใน Nissan Almera มากๆ ก็แน่นอนว่าหากใครยังลุ้น Swift Turbo ต้องลุ้นไปโฉมหน้าก่อนนะครับ แต่ตอนนั้นภาษี Eco Car จะถูกยกเลิกไปหรือไม่ ต้องลุ้นกันดู และเท่าที่ดูคือ หลายคนยังคาดหวังให้ Suzuki จัดเต็มด้านออปชั่นให้เร้าใจกว่านี้บ้าง เช่น ควรจะติดตั้งระบบเบรกด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดมุมอับสายตา กล้องมองภาพ สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนป้องกันการชนขณะถอยหลัง อะไรพวกนี้เป็นต้น เพราะคู่แข่งหลายรายก็ใส่ออปชั่นความปลอดภัยมาเต็มพิกัด ทำให้เกิดการเปรียบเทียบกันได้พอสมควร เรามาดูอีกเกรดย่อยหนึ่งที่เป็นความหวังก็คือ เกรด จี แอล ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ซึ่งเป็นเกรดที่ควบรวมระหว่างเกรด จี แอล และ จี แอล เอ็กซ์ ดั้งเดิม เหลือเกรดนี้เพียงรุ่นเดียว จะมีออปชั่นเด่นได้แก่ เพิ่มระบบ Keyless และปุ่มกด Push Start มี Air Auto มาให้ และอัพราคาขึ้นอีก สองหมื่น กว่าบาท ถ้าเทียบกับ จี แอล ดั้งเดิม แต่น่าเสียดายว่ายังกักระบบไล่ฝ้าหลังเหมือนเดิม ถ้าหากเอาราคา Suzuki Swift จี แอล รุ่นใหม่ล่าสุด ไปเทียบกับ Eco Car ราคาใกล้เคียงกัน ถ้าไม่คิดเรื่องรูปแบบตัวถัง ก็ต้องเทียบกับ Almera อี แอล ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อย่างช่วยไม่ได้ครับ สิ่งที่ Nissan Almera อี แอล ทำได้ดีกว่า Swift จี แอล จากสเปคหน้ากระดาษก็ได้แก่ กำลังเครื่องยนต์ที่มากกว่า มีล้ออลลอยขนาด สิบห้า นิ้วมาให้ มีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และที่สำคัญมีระบบไล่ฝ้ากระจกหลังเป็นต้นด้วย ถ้าให้พูดกันตามตรงก็คือ ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามใจชอบและรสนิยมเท่านั้น ถ้าใครชอบรถท้ายตัดทรงวัยรุ่น ต้องเลือก Swift จี แอล เท่านั้น แต่ถ้าหากใครต้องการรถที่ดูครอบคลุมกับการใช้งานทุกประการ และมีความคุ้มค่าสูงสุด ควรจะเลือก Nissan Almera อี แอล น่าจะคุ้มกว่า แต่ทั้งนี้สิ่งที่ Suzuki Swift ยังคงเป็นจุดเด่นในการตัดสินใจซื้ออยู่ก็คือ ตัวรถยังมีความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูง ความเปราะบางของชิ้นส่วนยังไม่มีข้อกังขามากนัก ค่าบำรุงรักษาที่ไม่แพงมากนัก เมื่อเทียบกับบางแบรนด์ อาจมีจุดด้อยคือจำนวนศูนย์บริการที่น้อยกว่าแบรนด์ท็อป ไฟว์ ของตลาดเมืองไทยทั้งหมด Suzuki Thailand ค่อนข้างใส่ใจกับการเลือกพรีเซนเตอร์ของรถคันนี้ พวกเขาเลือกคุณโอ๊ต ปราโมทย์เป็นพรีเซนเตอร์ของรถคันนี้ เพราะทั้งบุคลิกภาพและความสำเร็จในการไต่เต้าจนมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงของเขา เกิดจากความเป็นมวยรองมาก่อน ซึ่งก็เหมาะสมทั้งตัวแบรนด์และรุ่นรถคันนี้ ที่เป็นรถทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ไม่ต้องการรถทางเลือกหลักมากนัก อันที่จริง Suzuki Swift โฉมนี้ประสบความสำเร็จตามเป้าจำหน่ายพอสมควร ถึงแม้ว่าตัวเลขยอดขายจะไม่เทียบเท่ากับปี สองพันสิบสอง ก็ตาม สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด Swift นี้ ดูๆแล้วมันมีทิศทางการทำตลาดแบบสร้างแบรนด์ไลฟ์สไตล์มากกว่าเอาราคาและออปชั่นเข้าสู้คู่แข่ง เพราะพูดตรงๆว่า Swift ตัวนี้สู้คนอื่นด้านออปชั่นไม่ได้เลยแน่นอน การจับกลุ่มลูกค้าไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวของตัวเองในกลุ่มคนรุ่นใหม่ จึงเป็นทางเลือกในการขายรถคันนี้ที่มั่นคงกว่าก็เป็นไปได้นะครับ แต่จะสามารถสวนกระแสกับสภาวะเศรษฐกิจ และความเปลี่ยนแปลงของตลาดรถยนต์เมืองไทยไหวไหม พูดตรงๆว่ายอดขายจะเป็นตัวพิสูจน์ผลงานเองครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ